สวัสดีนะครับ เจอกับอาจารย์จักรนะครับ เทพเจ้าแห่งดวงดาวนะครับ หรือจอมบงการนะครับ วันนี้มาฟังเหตุผลนะฮะ เลข 3 เลข 5 กับอาจารย์กันเลยนะครับ มาฟังเลข 3 กันก่อนนะครับวันนี้นะฮะเลข 3 ก็คือนะครับ ดาวอังคารนะครับ เทพเจ้ามานะครับ อุป ลักษณะนิสัยนะครับของเทพเจ้านะฮะมานะครับมีความกล้าหาญนะครับ จิตใจดังนักรบ เชื่อมั่นในตนเอง รักเพื่อนพ้องนะครับ ขยันนะครับ กล้าได้กล้าเสียนะครับ ประมาณนี้ฮะ เลข 5นะฮะดาวพฤหัสนะครับ หรือเทพจูปิเตอร์กันนะฮะก็มีอุปลักษณะนิสัยนะฮะเป็นคนมีความรู้สติปัญญานะครับทำอะไรก็ จะ ประสบความสำเร็จนะครับใจเย็นใจดีนะครับ เป็นที่รักใคร่ของผู้ใหญ่นะครับ มารวมเลข 3 เลข 5 กันเลยนะครับ ว่าเขาจะบงการ เป็นแบบใด อย่างไหนอย่างไรนะฮะมาฟังกันเลยนะ ก็ผู้ใช้เลข 3 เลข 5 นะฮะก็จะมีวาสนา เด่นดังเข้มแข็งนะครับ ทั้งกายและจิตใจนะครับ มีบารมีนะฮะมีราศีมีความเป็นผู้นำนะครับ การเจริญก้าวหน้านะครับ เส้นใหญ่นะครับ มีแบ็คดี มีผู้ใหญ่หนุนหลังดีนะครับ ทำงานก็เข้าตาผู้ใหญ่นะครับเสมอนะฮะได้รับอภิสิทธิ์ก่อนนะครับ เลื่อนยศเลื่อนขั้นนะครับ มาดขรึมนะครับ เป็นตัวของตัวเองนะครับ ลูกน้องเคารพยำเกรงนะครับกล้าตัดสินใจเด็ดขาดนะครับ นี่แหละ ครับ บงการมาอย่างนี้นะฮะ การงานนะฮะเหมาะกับ ข้าราชการนะครับตำรวจทหารนะครับ เจ้าของกิจการนะครับ ผู้บริหารวิศวกรต่างๆนะฮะหัวหน้าหน่วยงานต่างๆนะครับสามนิกนะฮะยานพาหนะก็ ขายรถยนต์อะไรประมาณนี้ฮะนักวิชาการก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะฮะ ก็ติดตาม อาจารย์จักรได้นะครับเทพเจ้าแห่งดวงดาวหรือจอมบงการนะครับ ฝากติดตามนะทาง Facebook และ YouTube ได้นะครับอาจารย์จักรนะครับ หรือส่งเบอร์นะครับมาให้อาจารย์ดูได้นะครับ อาจารย์ดูให้ฟรีนะครับ ไม่เสียตังค์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับก็ มีแค่นี้นะฮะก็สวัสดีนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ